กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ไม่ได้สอนดิ มาบอกวิธีที่จะแบบแอบหรือแคมป์ในโหมดทะเลทรายนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างที่แอบแบบแอบมิด ยกเว้นแต่ถ้ามันแบบใช้ปืนเกี่ยวตะขอมาบางที่ก็ได้บางที่ก็ไม่ได้นะครับ แล้วเราควรเอาไอ้นี่มาครับ เป็น skill ของกล้ามานะครับ เพราะถ้ามีคนปีนมาแล้วมันไม่รู้ตัวเราได้ต่อยหัวมันได้นะ หรือถ้ามันรู้เราก็อาจจะสู้ได้ แต่คงไม่มีใครเสียเวลาหรอกที่ผมจะบอกนี่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ก็นี่นะครับ มันคือจุดแอบที่ที่หนึ่งในโหมดทะเลทรายนะครับ ตรงโรงกลั่นมันจะมีอยู่สองสามที่เป็นอย่างนี้ สามารถเลือกเลือกลงได้เลยนะครับ หรือจะใช้ปืนเกี่ยวเบ็ดขึ้นมาก็ได้ แต่ถ้ามีคนเกี่ยวเบ็ดมาหาเรา เราก็ต่อยมันเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ได้ปืนแล้วพอวงบีบเราค่อยกระโดดลง มันเป็นวิธีแบบแคมป์และเอาตัวรอด เป็นวิธีดันแรงครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยนะครับ ว่ามันจะมีที่ไหนแอบบ้าง แอบนี้คืออาจจะแบบถือปืนไปด้วยแล้วเกี่ยวเบ็ดไปหรือว่าแบบไปแบบทั้งทั้งตัวตอนลงมาเลยก็ได้นะ แต่ที่นี้มันอาจจะมีคนชุลมุนกันลงไปต่อยกันนะครับ ก็คือตรงโรงกลั่นตรงกลางไอ้นั่นนะครับ กล่องสัญญาณ เอ้ยสัญญาณนี่ไอ้นั่นแหละ เดี๋ยวมันอาจจะมีคนลงนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ซ้ายมือเนี่ย นี่แต่คนลงน่าจะลงกับเราเยอะถ้าผมยังไม่ตายเดี๋ยวพาไปดูวิธีที่สามเลยนะ นี่ครับ มันก็จะตรงนี้ แต่ถ้าเราแบบไม่อยากให้คนเห็นเลยเราต้องนอนนะครับ คนอื่นจะไม่เห็น แต่ถ้าคนที่มันเกี่ยวเบ็ดมา มันจะเห็นเรา นี่ครับ ข้างล่างก็มีคนเยอะเลยครับ ข้างแต่ทางนี้ข้างบนไม่มี งั้นเดี๋ยวไปดูที่แอบต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมโดดไปให้มันฆ่ากัน อ้าว เนี่ยผมได้ปืนเกี่ยวเบ็ดมาละ แป๊บ แล้วผมไม่ได้ใส่ skin เอ เค มาขอโทษด้วยนะ ยังมีเครื่องร่อนด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีต่อไปกันเลยนะ ตรงนี้ก็แอบได้นะครับนี่ พอเราถึงแล้วเราก็สามารถนอนนอนมันจะมีคนเห็น เราต้องชั้นชั้นแบบชั้นต่อชั้นต่อจากไอ้ตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็แอบได้นะ เดี๋ยวที่ต่อไปนะครับ ที่สี่ ผมต้องฆ่าไอ้นี่ก่อนนะครับ หัวแตกไปดิ แป๊บนึงนะครับขอเคลียร์เคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนนะ มันฆ่ากันหมดแล้วเนี่ย แต่เมื่อกี้ผมเห็นมันยิงผมนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่แอบต่อไปกันเลยนะ ผมจะตายก่อนไหมเนี่ย จุดต่อไปก็คือตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถลงมาได้เลย หรือว่าจะเกี่ยวเบ็ดขึ้นไปก็ได้นะครับ ถ้าเกี่ยวเบ็ดอะเราสามารถแบบถืออาวุธไว้ยิงคนได้นะ นี่แต่แถวนี้ไม่มีคน เดี๋ยวพาไปดูที่แอบต่อไปเลยนะ มีเยอะ โอ้ยที่แอบมันมีเยอะมากเลยนะโหมดทะเลทราย ทุกโหมดมันมีที่แบบแคมป์เยอะมาก หรือจะแอบแบบแอบแบบแอบไปเลยก็ได้ลงมาแล้วแอบเลย บนนี้ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้มันต้องมีปืนเกี่ยวเบ็ด ตรงนี้เราโดนยิงได้เราต้องขึ้นไปข้างบน อ๋อตก นั่นแหละครับ ตรงข้างบนตรงนั้นนะครับ ต้องขึ้นไปนอน ถ้านั่งมันก็เห็นนะครับ ต้องนอน แต่ถ้าจะแคมป์แบบแคมป์แน่นอนไม่ควรตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้ดักยิงก็ได้หรืออะไรก็ได้ ไม่มียาแล้วนะครับตอนนี้ ผมจะโดดลงไปพาไปดูที่ต่อไปกันเลย อันนี้คืออะไร อ๋อเห็ด ตามเมื่อกี้ผมไอ้ที่เป็นที่นะผมโหมดธรรมดาโหมดแรงนะครับแต่อันนี้ผมเอาโหมดธรรมดานะ เพราะผมตายแรงจะไม่ต้องตก เมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่นะ หัวแตก แป๊บนะ เอ้าอย่าบอกว่ามันไม่มียาเลย ก็มีอยู่นี่หว่า ผมผมชอบซองควงนะครับแต่เดี๋ยวตานี้ผมเล่นทอมสันให้ดู ที่แอบต่อไปไปที่แอบต่อไปกันเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตัดนะครับเพราะจะได้ดูสเต็ปการเล่นของผมไปด้วย บวกกับจะได้ดูที่แอบ แป๊บนะ ที่แอบต่อไป ตรงนี้มันแอบไม่ได้นะครับตรงนี้เพราะว่ามันมันมีที่ที่มันมีอยู่ข้างบนคนข้างบนจะเห็นได้เอาไว้ดักยิงได้นะครับตรงนี้ ถือว่าตรงนี้มันดักยิงได้อย่างเดียวถ้าขึ้นไปแบบไปแบบลงมาไม่มีของอะไรแล้วไปนอนแอบอย่างเงี้ยโดนเห็นโดนยิงตายแน่นอนครับต้องแบบแอบดักยิงอ่ะ ที่แอบต่อไปนะครับ คือบ้านพวกนี้มันก็แคมป์ได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำบ้านตรงนี้ถ้าจะแอบนะถ้าจะแบบดักยิงอ่ะก็ได้บ้านตรงนี้ดักยิงได้ดี ก็คือเห็นตรงเครื่องบินตรงนั้นไหมคะ อ่าเล่นลิ้นว่ะ มันยิงมาจากไหนเยอะแยะวะ มันอยู่ไหนวะ จบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรือตรงนั้นนะครับว่ามันต้องแอบตรงไหน เรือตรงนี้ก็ถ้าถ้าจะแอบครับแอบไอ้ตรงสีเหลืองๆนะครับต้องโหนขึ้นไป ก็คือต้องใช้ปืนเกี่ยวเบ็ด แป๊บ ต้องใช้ปืนเกี่ยวเบ็ดหรือว่าถ้าจะลงลงมาจากไอ้นั่นแล้วอ่ะเราค่อยขึ้นไปตรงนั้นก็ได้นะแต่ว่าถ้าจะแบบดักยิงหรือว่า แอบแอบพอแอบแล้วพอศัตรูแบบไม่เห็นแล้วเดินไปแบบแบบเล่นแบบแบบไม่ไม่อยู่ที่สูงเน้นแบบ แบบจะสู้ก็ได้อย่างเงี้ย คือในเรือมันจะมีตรงที่นั่งอะครับ ทิ้งอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมไปให้ดูก็ได้นะครับ นี่ตรงพวกนี้ครับมันมันจะแอบแอบหลังตรงนี้ แล้วรอดักยิงได้เลยนะครับจะแอบจะดักยิงชั้นไหนก็ได้นะแต่ว่าถ้าจะแบบแอบเต็มที่อ่ะต้องแอบไอ้ที่เหลืองๆที่ผมบอกตรงนั้นอ่ะดีที่สุด คือไม่มีใครยิงได้แน่นอนครับตรงนี้ เอาไปไหนแล้ววะ นั่นไงตรงนั้นนะครับแต่ต้องนอนนะครับถ้านั่งถ้ายืนมันมีคนเห็น แต่ถ้าวงบีบแล้วก็ลงยากมาก แป๊บนะเดี๋ยวผมตาย แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือตรงนี้มันใช้สำหรับ แอบไม่ได้มันได้แต่ดักยิงนะครับเพราะแอบมันจะมีคนเห็นเราอยู่แล้วแหละตรงนั้นอ่ะ เห็นตรงนั้นไหมครับนั่นแหละ เราต้องขึ้นไปแล้วรอดักยิงได้เลยนะครับ ถ้าจะไปแอบอะเราไม่ควรเพราะมันจะชอบชอบมีคนเกี่ยวเบ็ดขึ้นไปแล้วเราจะสู้ไม่ได้เราต้องแบบเก็บปืนไปไว้แล้วค่อยเกี่ยวขึ้นไป บ้านบ้านตรงนี้ก็ ดักยิงได้นะครับ มันป้อมอะไรก็ดักได้ เอาวงบีบมาตรงที่แอบที่อันนี้พอดี เฮ้ยเดนเจอร์นี่หว่าลืมเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ถือว่าเนียนนะครับเพราะมันจะมีกล่องอะไรบางมากมายสามารถใช้แบบดักยิงได้ศัตรูเดินมาก็ดักยิงก็ได้แต่ว่าถ้าจะแอบแบบแอบแบบแคมป์แบบไม่มีตัวอะไรแบบเดินมาแอบเลยอ่ะไม่แนะนำนะครับเพราะมันน่าจะตายง่ายถ้าคนเห็นก็ตายแล้วต้องเอาอาวุธมาแบบดักยิงไว้ก่อน เพราะตรงนี้มันมิดมากเลยนะครับผมเคยลองอยู่ มันมีไม่กี่คนที่จะเห็นก็คือด้านหลังไม่เห็นแน่นอนแต่ด้านหน้าตรงนั้นอะตรงป้อมตรงเนี้ย ก็อาจจะมีสิทธิ์เห็น และอีกที่หนึ่งเลยครับคือตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนั้นตรงแถวนี้มีคนนะครับ มันไม่ได้ยังไงเราก็ตายแต่ว่าทางมันสามารถหลบทางอื่นได้ ที่แอบก็จะหมดลงแล้วนะครับ เอาจริงที่ที่ดักยิงหรือแคมป์มันมีมากมายนะแต่ว่าถ้าแอบเต็มตัวเลยมันยาก ไอ้ตรงรถกระบะก็เอาไว้ดักยิงหรือว่าแบบพอศัตรูขึ้นมาแล้วเราก็ยิงอย่างนั้นอ่ะ เออแล้วนี้ผมไม่ได้กดแรงมานั่นน่ะ ผมลืม มันมีคนข้างหน้าเราอะ หมดตรงนี้มันจะถ้าที่แอบแบบแอบเลยมันจะไม่มีนะครับแถวนี้ ไม่ใช่แถวนี้ดิหมดนี้มันก็ที่ที่แอบเต็มตัวมันก็มีนิดเดียวถ้าเป็นเกาะสวรรค์มันจะเยอะกว่านี้ตัวที่แคมป์หรือว่าดักยิงอ่ะ มัน เอามันตาย คนที่ดูผมอยู่มันจะรู้ไหมเนี่ยผมอัดคลิปอยู่ ถ้าดูอยู่ก็ฝากติดตามผมด้วยนะ เฮ้ย ปืนใหม่ก็เหมือน เอ เอ็น เก้าสี่ เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับก็เหลือแต่ที่ที่มันแบบดักยิงนะครับ เลยที่ดักยิงถ้าแบบแอบเลยก็หมดแล้วนะครับหมดทะเลทราย เนี่ยมันอยู่ไหนอะ เนี่ยมันอยู่ไหนอะ อยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ อ๋ออยู่ข้างหน้าแล้วมันยิงได้ไงอยู่ตรงข้างหน้านะ ผมไม่รอดแล้วแหละอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ดักยิงหรือแคมป์อะไรก็ได้ ตรงนี้ก็ดักยิงได้นะครับ ผมวางกับดักระเบิดไว้ก่อน ก็วิธีนี้ก็ใช้เก็บแรงได้นะครับแต่ผมลืมกดแรงมาผมกดผิด แต่ว่ามันก็เหมือนกันหมดธรรมดากับแรงอ่ะมันก็สู้กันตึงเหมือนกันเนี่ย หมดแล้วครับหมดทะเลทรายเนี่ย แล้วที่แคมป์อ่ะบางผมแค่ไอ้ที่มันแคมป์หรือดักยิงอ่ะผมแค่แนะนำที่ดีเฉย ที่ผมไม่แนะนำไปอ่ะมันก็ดักยิงได้แต่แค่มันจะไม่ work เท่าวิธีที่ผมบอก ตัวที่มาแอบได้เลยก็มีอย่างที่เห็นนั่นแหละ ผมไปเคลียร์พวกนี้ก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ อาจจะเจอ ซี จี ก็ได้นะครับ จังหวะนี้ต้องมันต้องตามผมแล้วแหละอย่างเงี้ย ไป อุ นี่ครับ เหมือนบูเย่เขาจะปรับวิธีใหม่ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันปรับใหม่ ผมเพิ่งมาเล่นตอนอัปเดตนี่แหละ งั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ